ฮัลโหลเลยนะ
How are you today?
I'm fine, thank you, and you?
Okay, sit down, please.
เป็นเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ดีเลยไอ้สัตว์หรือไงไอ้เหี้ย
ไอ้บายได้ดีเลย
ไอ้เหี้ยโคตรดีเลยมาไอ้สัตว์เนี่ย
เอาผี กูขำ
ขำเหี้ยอะไรมึง ไอ้เหี้ยช้างร้อง
กูขำข้ามไป
ไอ้เหี้ยช้างร้องไอ้สัตว์
คือกูขำแบบไม่มีเสียงอะขำแบบแบบเสียงมันฮีฮีฮีแล้วแบบมันไม่เข้าไมค์ไง
ฮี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 
ไอ้ ไอ้
เหี้ยมาตายโหงเลย
ไหม อี
ไอ้เหี้ยโดนเส้นกู ไอ้เหี้ยโดนเส้น
แล้วมิดมีคนมิดมีคน แล้วกูตาย
การเราปล่อยขึ้น
แล้วเสกโลเว้ย
แอน โอ้ยบ้าแล้วทุกใบ อันมีคนกัน
มีกูได้ยินเสียงแล้วมีคนแต่เหี้ยนี่ไม่ยิงเว้ย
การทิ้งกู
เล่นหน้ามึงลูกเปล่าไอ้
เฮ้ยหลังมึงเลยนะหลังมึงเลยนะหลังมึงเลยนะหลังมึง
Behind behind
ตายมึงหลังมึงไอ้ควายเออนั่นแหละตรงนั้นแหละเพื่อน
Yeah yeah yeah
เฮียกูเจ็บตดเลยกูตดก่อน ได้เปล่า
one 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 two one two
ไอ้เฮียมึงสับเฮียอะไรนี่ ล้นล้นล้น
โอ้โห
Last player standing.
รถไฟบอบไปเที่ยวในป่าเฮียเฮียโอ
ไอ้เหี้ยเลน่าเข้ามาซึ่งไม่กันกูไอ้สัส
ตรงนั้นก็ฮีตรงนี้ก็ฮีฮี
กูวางสไปอย่างเร็วไอ้เหี้ย
เพลงไม่น่าฟังเหรอไอ้สัสเขามีอะไรกัน
มึงเก่งไง
มึงอะไรวะตรงว่ากูต่อย
ขนมอยู่ขำเลยเฮีย
มาดิว่า
มึงเก่งอ่ะไอ้เหี้ยบังไอ้สัส
ไอ้เหี้ยมึงเก่งเหรอวะตัวว่าสัสมาดิ
ไม่ได้ว่ามึงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วเมื่อกี้ศัตรูข้างๆไอ้บอยอ่ะกูได้ยินตั้งแต่มันเดินมา
เหี้ยมึงสัส
ว่าไอ้เหี้ยบังที่มันใช้น้ำอะที่มันมี
แล้วเว้ย
skill น้ำอะไอ้บังควายควายไม่ได้ว่ามึงไอ้
ไอ้กูนี่แหละบังไอ้สัสโอ้ฟังนู้นมีตัวไม่กันเนาะกูเพิ่งเห็น
ไม่เคยเห็นเหี้ยอะไรหรอก
โอ้ไม่จบเกมแล้วไอ้เหี้ยกูยิงกับมันอยู่เมื่อกี้มึงอย่างมึงเห็นนะ โอ้กูเหลือเลือดสามสิบหมอ
ไปทำเหี้ยอะไรมา
หมอ เลือดเหลือสิบกิจ
ไอ้เหี้ยการยืนดักไอ้สัส
กิจมึงคอยดูกูนะกิจ
เป็นไงเป็นไง
ยี่สิบสองไปอีกแบบโคตรเยอะเลย
ใครมึงยิงใครเมื่อกี้
ยิงไอ้
ไอสัตว์นี่ไหม
เฮียอะไรไม่รู้ไซเฟอร์
เฮ้ยหลังเข้านี่ว่ะหลังเข้าไอ้บอยหลังเข้าหลังเข้ากับดักกูพัง
ไอ้บอยพ่อมึงอะ
ไอ้ไม้
ไอ้ไม้หน้าไม้อัน
เล็งเหี้ยอะไร
มันขึ้นสลิงไปแล้วไม้
รถไฟบอไปเที่ยวไหนป่าอียาอียาโอ
มันขึ้นข้างบน เกลียดเกลียดตรงสลิงนะ
ฟังกูช่างหัวแม่งพูดสิ ช่างหัวแม่ง
ช่างหัวแม่ง
นั่นแหละดีโอ้ยในใจในใจ
ที่ตายคนเหงียบะไอ้เหี้ย
โอ้ยมันมาตอนไหนมาแล้วนี่
เดี๋ยวให้ไปเลยไอ้เหี้ย เรด้าเหมือนร้อนนะเพื่อน
ไม่ร้อนหรอกเย็นตอนนี้ฟัง
มันใช้พัดนะกิจ
มันฟังเพลงกูไปเมื่อกี้เย็นแล้ว
กิจทำไมเรน่ามัน
กากจังใช่ไหมจะพูดอย่างนี้ป่ะเมื่อกี้
เล่นเก่งจัง
อ๋อ ทำไมมึงไม่ยิงมั่งอะ
นั่นแหละกูกูยังสงสัยตัวเองอยู่เลย
ฟังเพลงกูไม่เดี๋ยวร้องให้ฟังบอย หลอดไฟบ๊อบไปเที่ยวในป่าเอียเอียโอ
กูต้องเล่น snipe ป่ะตอนเนี้ย ตอนนี้กูเล่น snipe นะ
แต่ว่าเราเชื่อว่านายทำได้เว้ยเพื่อน
สไนนี้มันไม่ตายนะเว้ยบอยมึงเอาสไนร้อยสี่สิบไปใช้ไหมไอ้บอยสไนนี้สไนนี้ตายแน่
ต้องเชื่อกูไอ้สัสปล่อยกูไป
ไอ้เหี้ยกูเชื่อว่ามึงทำได้เพื่อน
เลยไอ้ร้อยสี่สิบอะเพราะว่าตังค์มันไม่มีไอ้เหี้ยไม้มึง
ไอ้มึง
เอาเลย
เงียบก่อนดิกูยิงแต่เราบอกก่อนดิไอ้เหี้ย
ปากดีสัส ไม่ต้องมาสอนกูไอ้เหี้ย
เอาเลยเพื่อน
ไอ้เหี้ยแก่ไอ้เหี้ยอ้วนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยพุงพลุย
ไม่ต้องสอนกูกูน้ำเต็มแก้วไอ้สัส
รถมันก็ได้ไอ้เหี้ยน้ำในแก้ว
มันวอมันวอ
เราไม่ได้เว้ย เอาเกตไอ้เหี้ยกูยิงพุงมันนะมึงไปยิงหัวมันทำไมเอ้าโอ้ยเหี้ยระเบิดระเบิดไอ้เหี้ย
ได้ได้ได้
โดดลงเลยกูอย่าอยู่ตรงนี้อะไรอะ รีโหลดเด็ก มันมาข้างๆไว้มันมาข้างๆ
รู้ได้ไงมึงเป็นพ่อ
กูเป็นแม่มัน ปรุงปลังปรุงปลังปรุงปรุงปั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 ง Foolish
อุ้ยเหี้ย
ระวัง
ข้างบนเหรอ
ตรงนี้ตรงนี้
อยู่หน้าอยู่หน้าด้านล่างหลังตู้คอนเทนเนอร์
ตรงนี้ตรงนี้ตรงมาร์คตรงมาร์ค
โอ้ยอยู่ไหมปืนไอ้กิ๊ด
เฮ้ยพกยิงกูไม่ได้นะไอ้สัส บอยบอยเดี๋ยวมึงถือสไปไปก่อนเว้ยถ้ามึงมีจะยิงมันขึ้นเว้ยมึงห้ามวางนะเว้ย
เฮ้ยมันมาจากข้างบน
มึงทำตัวเหมือนคนมีเงินแต่มึงก็ไม่ค่อยมีเงินนี่หว่าไอ้เหี้ย
ก็พอตัวพี่ประหยัดแต่ออมไอ้น้อง
โอ้ยกูอ้วน
บุกเลยกูกูมี
ไอ้เหี้ย
มีปืนแล้วกู
มันมีปืนเกตนั่นนะมีเวนโดไปเอาดิ
หลอดไฟบอกไปเที่ยวในป่าเฮ้ย
ไอ้น้ำใครอ่ะ
ไอ้แม่เช็คกูอย่างนี้ไอ้สัส
One enemy remaining.
ไปไหนอีกตัวนึง
ไม่รู้
ข้างบนไหมเอาสไปร์มันไม่ใช่เหรอ
บนเหี้ยอะไรล่ะเนี่ยข้างล่าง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 เออ
ไอ้
แล้วมึงไปวาง
เห็นไหมกู
เหี้ย
สไปร์ได้ตั้งสามร้อยน่ะ
บอกแล้วบอยพอมึงถือสไปร์มึงมึงยิงแม่นใช่ไหมสุดๆมึงถือไว้แต่มึงห้ามวางเว้ย
เออ
มันก็เหมือนพระที่คอมึงนั่นแหละแต่นี่คือสไปร์ที่ตัวเอาไป
Need a drop.
มึงเอาจริง
เหี้ยอะไรเนี่ย
มึงทำจริงอะ
หลักตุ้นไม่บอยวาโลเล่นอินสองพันยี่สิบห้า
แต่สไปร์ตกอะ
สไปร์ก็เหมือนของขลังเอาก็เก็บเลยมามึงจะวางไว้ทำเหี้ยอะไรล่ะ
มาได้ยินแม่กินบอกจะวางมาทำเหี้ยเลย
เฮ้ยตรงนี้ว่างนะเนี่ยมันไม่อยู่นี่กันเลยอ่ะ
ระวังหน้ากัน
บอกให้มานี่บอยมาวาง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 นี่นี่บอยวางวางนี่วางนี่บอยวางนี่วางนี่บอยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลบอยฮัลโหล
เหี้ยกูทู่ยิงกูทู่ระเบิด
ฮัลโหลบอยไปไป go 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 บอย go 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 บอย
ไอ้สไปร์มันอยู่ที่กูได้ยังไงได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร
เอา ปิด เฮ้ยบอยบอย come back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  please come back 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 come
วางแล้ว เฮีย
Come back come back inside come back inside
back โอ้ come back come back โอ้
come back inside
yes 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 คุณบอยจกกระพักจักรพงศ์สุดยอดเลยนายนายนาย
กินมันกู้อยู่นะ
ยิงสิ ไม่โดนเหรอบอย
โดนโดนโดน
อยู่ข้างหน้าเจ้าบอย
อุ้ยเฮียเฮ้ย
นัดหนึ่ง
reload ก่อนเว้ยเฮ้ยแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยกระสุนกูดีโลกเป็นวันนี้
ไหนมีใครอยากตายไหม เอ้าอย่าไปกู
ไม่มี โอ้มึงไงมึง
ไม่ใช่มันไอ้เหี้ย
เย็ดมานะ
ไอ้เหี้ยปืนนี้มันหนุกจังวะไอ้เหี้ยกูไม่เคยเล่นปืนไหนหนุกเท่าปืนนี้มาก่อนไอ้เหี้ย
บอยเอาพระอันนี้บอยพระ
กูกู
เอามาเอามากูชอบพระ
พระบอยเออพระ
โอ้ไม่ กู
กูห้อยเลยแม่งตรงเตงตรงเตง
เย็ดแหม
ไอ้ไม้พูดหยาบผู้หญิงพูดหยาบไปแต่
ไม่เดี๋ยวถ้าเราตายมาขึ้นเอาตรงมิดนะไหมพระ
ใช่มันคือพระเว้ยไม้พระ
ไม่เอาอ่ะไอ้เหี้ยรับผิดชอบดิบอยพระดิ บอยจะปล่อยนู่นพระรถบอยไม่เคยได้ยินเนอะ
พระรอดไงไอ้บอยตายหาไอ้เหี้ยเข้าใจไหม
เป็นพระไม่ร้อน
ก็ถูกแล้ว
พระโรดพระโรดมึงเชื่อกู
ไอ้กีดไอ้
โอ้ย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 โอ้
กีดผม
เหี้ยพระเหมือนพระ
ย
แบบนี้อย่างบ่ได้กัดปืนเลยนะ
ตาคุ้มครองมึงบอยแต่กูไม่ได้แขวนนี่เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงไอ้การ
ร้องยังหมาเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยวิ่งวิ่งวิ่งจะไม่ทัน
มึงแค่เกือบเลยกูไปเลยเนี่ย เอาเลยบอยบอยเล็งสูงไปหัวอยู่ต่ำกว่านั้นเว้ย
เนี่ยกูนึกว่าหัวมันอยู่นี่นี่
คนหรือเปรต
พร้อมไงเฮีย
เออพ่อมึงไอ้เหี้ย
เอา
พ่อมึงไอ้เหี้ย
ให้มันผิด
อุ้ยไอ้เหี้ยนี่มีซันไนนี่มาผมเงี้ย
ประโยชน์ที่ไหม
ประโยชน์ประโยชน์หมดแม็กเลยสัตว์อุ้ยหลังหลังกองหลังไซหลังไซ
อุ้ย
ไอ้มาเปิดตีแล้วไหมเข้าไปดิไอ้บอยเข้าไปดิไปแขวนพระเดียว
เอาไปอยู่ที่กูเหรอ
เออมันพระอยู่ที่มึง เออจังหวะนี้เออไอ้บอยไอ้ไม้ย่องไม้ย่อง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  เออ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 อีกตัวนึงไม้เข้ามาก่อน reload เว้ย reload เว้ย ใครเอาอีกโอ้โหเหี้ยหน้ามึงเต็มเลยบอย ช่วยดิเพื่อนช่วยเพื่อนดิ
จิตมึงอย่า
ช่วยเพื่อนดิ
มึงจะทำมึงจะทำเสียง
ช่วยเพื่อนดิ ไอ้เจเลน่ามึงเล็งสิควายเจเลน่า
นี่ เอาสไปมาวะ
สไปลบอยู่ไอ้สัตว์มึงไม่เห็นนะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยสไปหอย อยู่ไอ้เหี้ยตบเต็ง
Last player standing.
สไปเดนมไอ้สัตว์เฮ้ยข้างๆข้างๆอยู่ข้างๆมึง
เฮ้ยทันเปล่าทันเปล่านี่
reload อยู่ข้างๆมึงไอ้สัตว์
They're usually distracted once I reveal them.
เสียงเหลือคนดังไอ้บอลไปยืนรอสไป
เฮ้ยเอาพระมากินพระมึงมันรอดจริงๆเว้ยตอนแรกอติลงมาแล้วแต่กู แต่กูไม่ตาย
พระ My monk
เหี้ย นี่มันเกมยิงปืนนี่หวะ
My monk
หลังๆมันเริ่มหนักแล้วนะสมองอะ
ไม่นักหรอกการถ้ามองเบาตอนเนี้ย
ถอดกันหมดแล้วไม่เอาเฮียได้เลย
อุ้ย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 
อู้ยว่าไหนไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ยคือ damage ผัดตรงนี้คือมันได้กินกูสุกรอบอะ damage ยี่สิบตรงนั้นอะ
รถเข็นรถเข็นรถเข็น
กูปล่อยขึ้นเป็นบังคับนะ เอาไปทำไมรู้ไหม
โอ้ไปดูอย่างนี้ไงมันมีใครหรือเปล่าไงบอยสุดท้ายก็มีไง อุ้ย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 ไอ้บอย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 ไอ้เหี้ยไอ้สัส
ไอ้ไม้ไม่ออกเลย
เออเออเออสวยเห็นไหมพระกูไปไหนแล้วพระกูล่วงไปแล้วไอ้เหี้ย
กู ไอ้ไม้ทิ้งกูมานั่งหมอบอยู่ไอ้เหี้ย
มันกูกูหมอบไปสัตว์แป้งอันติขนาดนั้นเลยเหี้ยกูไม่โผล่ไปหรอกเว้ย
ไม่อันตีแล้วไอ้อันตีมันหมดแล้วไอ้เหี้ย ตายไหนไหม
โอ้ย
โอ้โห